นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้อริยสัจธรรมได้ถูกต้องด้วยพระองค์เอง แม้ปรินิพพานนานแล้ว ยังปรากฏ อยู่โดยพระคุณ มีพระวิสุทธิคุณเป็นต้นพร้อมทั้งพระธรรม และพระอริยสงฆ์ด้วยเสียงเกล้า อเนกชาติสังสารังสันทาวิสังอนิพิสัง คหการังคเวสันโต ดุขาชาติปุนาปุนัง คหการกดิโทสิ ปุนาเคหังนากาหาสี สัพพเตภาสุกาภคา คหกุตังวิสังคตัง วิสังขารคตังจิตตัง ตัณหานังขยมัชฌคา เมื่อเรายังไม่พบญาณ ได้แล่นท่องเที่ยวไปในสงสารเป็นอเนกชาติ แสวงหาอยู่ซึ่งในช่างปลูกเรือน คือตัณหาผู้สร้างภพ การเกิดทุกคราวเป็นทุกข์ร่ำไป นี่แน่ในช่างปลูกเรือนเรารู้จักเจ้าเสียแล้ว เจ้าจะทำเรือนให้เราไม่ได้อีกต่อไป โครงเรือนทั้งหมดของเจ้าเราหักเสียแล้วยอดเรือนเราก็รื้อเสียแล้ว จิตของเราถึงแล้วซึ่งสภาพที่อะไรปรุงแต่งไม่ได้ อีกต่อไป มันได้ถึงแล้วซึ่งความสิ้นไป แห่งตัณหาคือถึงนิพพาน มโนปุพังคมาธัมมา มโนเสฏฐามโนมายา มนัสสาเจปสันเนนา ภาสติวากโรติวา ตาโตนังสุขมานเวติ ชายวะอนุปายินี ธรรมทั้งหลายมีใจเป็นหัวหน้ามีใจเป็นใหญ่สำเร็จแล้วด้วยใจ ถ้าบุคคลมีใจเลื่อมใสแล้วพูดอยู่ก็ตามทำอยู่ก็ตามก็ผ่องใส เพราะความเลื่อมใสและสุจริตธรรมนั้น ความสุขย่อมตามผู้นั้นไป ดุจเงาติดตามตนไปฉะนั้น ปุญญัญเจปุริโสกยิรากยิราเทนังปุนาปุนัง ตัมหิฉันทังกยิราธา สุโขปุญญัสสะอุจจโย เมื่อบุคคลทำบุญนั้นไซร้พึงทำบุญนั้นบ่อยๆ พึงทำความพอใจในบุญนั้น เพราะการสั่งสมซึ่งบุญย่อมนำความสุขมาให้ ณ บัดนี้จะได้นำศาสนธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและของพระอรหันต์ทั้งหลาย มาแสดงให้แก่ ท่านสาธุชนเพื่อก่อให้เกิดอริยทรัพย์มีศรัทธา ศีลหิริโอตตัปปะสุตะจาคะปัญญา อันเป็นทรัพย์ของพระอริยเจ้าที่นำ ความปีติ ความปลื้ม ปีติอิ่มใจ ให้แก่ผู้ได้บริโภคใช้สอยทรัพย์นี้ โดยจะได้นำเรื่อง ในคัมภีร์ขุททกนิกายอปทาน ว่าด้วยเรื่องของปุริ นุปาทกเถราปทาน คือ ผลแห่งการก่อพระเจดีย์ทราย มีเนื้อความว่าเราเป็นดาบสชื่อเทวละอาศัยอยู่ที่ภูเขาหิมพานต์ ที่จงกรมของเราเป็นที่อันอมนุษย์ เนรมิตให้ณภูเขานั้นอมนุษย์ก็คล้ายมนุษย์ ไม่ใช่มนุษย์ แต่ว่าสามารถแปลงตัวเป็นมนุษย์ได้ ครั้งนั้นเรามุ่นมวยผมสะพายคนโทน้ำเมื่อจะแสวงหาประโยชน์อันสูงสุดได้ออกไปจากป่าใหญ่ ครั้งนั้นศิษย์ แปดหมื่นสี่พัน คนอุปัฏฐากคือบำรุงรับใช้เรา เขาทั้งหลายขวนขวายเฉพาะกรรมของตนอยู่ในป่าใหญ่ เราออกจากอาสมก่อพระเจดีย์ทราย เจดีย์ที่ก่อง่ายที่สุดด้วย บุคคลเพียงคนเดียวก็คือพระเจดีย์ทรายนี่เอง มุ่งตรง ต่อคุณพระผู้มีพระภาคเจ้า แล้วรวบรวมเอาดอกไม้นานาชนิดมาบูชาพระเจดีย์นั้น เรายังจิตให้เลื่อมใสคือมีศรัทธาปสาทะ ในพระเจดีย์นั้น แล้วเข้าไปสู่อาสม พวกศิษย์ได้มาประชุมพร้อมกันทุกคนแล้วถามถึงความข้อนั้นว่า ข้าแต่ท่านผู้ประเสริฐสถูปก็คือเจดีย์ ที่ท่านนมัสการก่อด้วยทราย แม้ข้าพเจ้าทั้งหลายก็อยากจะรู้ ท่านอันข้าพเจ้าทั้งหลายถามแล้วขอจงบอกแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย เราตอบว่าพระพุทธเจ้าทั้งหลายผู้มีพระจักษุมียศใหญ่ ท่านทั้งหลายได้พบแล้วในบทมนต์ ของเรามิใช่หรือ มนต์ของพราหมณ์ทั้งหลายจะต้องมีบท มหาปุริสลักษณะของพระพุทธเจ้า ซึ่งสืบต่อกันมาเนิ่นนาน เพราะฉะนั้นเขาก็ต้องได้เรียนและก็ได้รู้ เรานมัสการพระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐสุดมียศใหญ่เหล่านั้นไม่ได้มีองค์เดียวมีหลายองค์ ศิษย์เหล่านั้นได้ถามอีกว่าพระพุทธเจ้าผู้มีความเพียรใหญ่รู้ไญยธรรมทั้งปวง ธรรมที่ควรรู้อันเป็นเหตุ ให้พ้น ไปจากกิเลสและวัฏสงสารได้เขาเรียกไญยธรรม ทรงเป็นผู้นำโลกเหล่านั้นเป็นเช่นไรลูกศิษย์ยังไม่รู้ ว่าพระพุทธเจ้ามีคุณสมบัติเช่นไร มีคุณเป็นอย่างไร มีศีลเป็นอย่างไร พระพุทธเจ้าผู้มีพระยศใหญ่เหล่านั้นเป็นดังรืออันนี้ก็เป็นเรื่อง น่าคิดเหมือนกันว่าคนในสมัยนี้ ที่ ประกาศตัวว่าเป็นชาวพุทธ บางทีอาจจะไม่ ได้รู้พระคุณพระพุทธเจ้า เหมือนเหมือนกับ ลูกศิษย์ของเทวละดาบสนี่แหละ แต่เราก็นับถือได้ เพราะว่า เรานับถือโดยประเพณี เชื่อถือตามตามตามกันมา แต่ควรจะเพิ่มเติมให้มีปัญญารู้คุณพระพุทธเจ้าเพื่อจะได้ มีศรัทธาที่หยั่งลงไปในสู่ความจริง ว่าพระพุทธเจ้ามีคุณ อย่างนี้จริง เราจึงเลื่อมใส แล้วก็สามารถ นำคุณของพระองค์ มากำจัดกิเลสให้แก่ตัวเราได้หรือเป็นที่พึ่ง ให้เราพ้นทุกข์ได้จริงๆเราได้ตอบว่าอันนี้ก็คือ หัวหน้าดาบส พระพุทธเจ้าทั้งหลายมีพระมหาปุริสลักษณะสามสิบสองประการอันนี้ก็มีอยู่ในลักษณะสูตรนะว่าพระองค์ ได้ลักษณะ อย่างนี้ เช่นมีผิวทองคำเนี่ยพระองค์ทำบุญอะไรมา เราก็ควรจะพิจารณาว่าเหตุและผลมันตรงกันไหม มีผิวทองคำเพราะทำบุญอย่างนั้นอย่างนั้น มีพระวรกายตั้งตรงเพราะทำบุญอย่างนั้นอย่างนั้นเนี่ยก็ ไปศึกษาได้ในลักษณะสูตร มีพระทนครบสี่สิบถ้วนมีดวงพระเนตรดังตาแห่งโค และเหมือนผลมะกล่ำ อันนี้เขาเรียนอยู่ใน ตำราบนของเขา ว่าพระพุทธเจ้ามีลักษณะพิเศษอย่างนี้อย่างนี้ตาโคนี่จะสวยมาก ลูกโคที่เพิ่งเกิดใหม่ๆจะมีตางาม อันหนึ่งพระพุทธเจ้าเหล่านั้นเมื่อเสด็จดำเนินไปก็ย่อมทอดพระเนตรดูเพียงชั่วแอก ก็คงประมาณสองเมตร พระชานุ คือหัวเข่าของพระองค์ไม่ลั่นเดินแล้วไม่มีเสียงหัวเข่าลั่น ใครๆไม่ได้ยินเสียงที่ต่อที่กระทบกันของกระดูก อันหนึ่งพระสุคตทั้งหลายเมื่อเสด็จดำเนินไปย่อมไม่รีบร้อนเสด็จดำเนินไป ทรงก้าวพระบาทเบื้องขวาก่อน นี่เป็นธรรมดาของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย และพระพุทธเจ้าเหล่านั้นเป็นผู้ไม่หวาดกลัว เปรียบเหมือนไกรสรมฤคราช ฉะนั้น คือไกรสรมฤคราชเนี่ยเป็นเจ้าแห่งสัตว์ทั้งปวงไม่เคยกลัวใคร พระพุทธเจ้าเหล่านั้นไม่ทรงยกพระองค์ ด้วยมานะไม่มีนะและไม่ทรงข่มขี่สัตว์ทั้งหลาย ไม่ทรงดูหมิ่นดูถูก กดขี่ให้เขาต่ำลงเนี่ย เพราะพระองค์ไม่มีกิเลส เครื่องจะยกตนหรือดูหมิ่นคนอื่นแล้ว ทรงหลุดพ้นจากการถือตัวและดูหมิ่น ท่านเป็นผู้มีพระองค์เสมอในสัตว์ทั้งปวง เสมอนี่ก็คือกรุณานะ หรือเมตตา พระพุทธเจ้าทั้งหลายเป็นผู้ไม่ทรงยกพระองค์นี้เป็นธรรมดาของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย และพระสัมพุทธเจ้าทั้งหลายเมื่อเสด็จอุบัติขึ้น พระองค์ทรงแสดงแสงสว่าง ทรงประกาศวิกาลหก ทั่วพื้นแผ่นดินนี้ทั้งสิ้น ทั้งพระองค์ทรงเห็นนรกด้วย ก็มีตาทิพย์ที่จะเห็นได้ครั้งนั้น ไฟนรกดับเมื่อพระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นเนี่ยไฟนรกจะดับ มหาเมฆยังฝนให้ตกเมฆก้อนใหญ่ ก็ทำฝนให้ตกใหญ่นี่เป็นธรรมดาของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย พระพุทธเจ้าผู้มหานาค ก็คือผู้ประเสริฐยิ่งใหญ่เหล่านั้นเป็นเช่นนี้ พระพุทธเจ้าผู้มียศใหญ่เหล่านั้นไม่มีใครเทียมเท่าพระตถาคตทั้งหลายเป็นผู้หาพระคุณหาประมาณไม่ได้ คือจะกำหนดว่ามีประมาณเท่านั้นเท่านี้ ไม่สามารถกำหนดได้ในคุณของพระองค์ อย่างพวกเราเนี่ยสามารถกำหนดได้ ปุถุชนก็อาจจะมีศีลห้ากุศลกรรมบทอะไรอย่างนี้ แต่ใครๆไม่เกินพระองค์ไปโดยเกียรติคุณ ศิษย์ทุกคนเป็นผู้มีความเคารพชื่นชมถ้อยคำของเรา ต่างก็ได้ปฏิบัติเช่นนั้นตามสติกำลัง ก็เห็นอาจารย์บูชาก็ต้องบูชาตามนะ เพราะว่าเชื่อว่าอาจารย์ ได้ศึกษามาดีแล้ว พวกเขามีความเพลิดเพลินในกรรมของตนเชื่อฟังถ้อยคำของเรามีฉันทะอัธยาศัยน้อมไปในความเป็นพระพุทธเจ้า พากันบูชาพระเจดีย์ทรายในการนั้น เทพบุตรผู้มียศใหญ่ตาย จากชั้นดุสิตบังเกิดในพระครรภ์ของพระมารดาหมื่นโลกธาตุหวั่นไหว เรายืนอยู่ในที่จงกรมไม่ไกลอาสมศิษย์ทุกคนได้มาประชุมพร้อมกัน ในสำนักของเราถามว่าแผ่นดินบรรลือลั่น ดุจโคอุสภะคำรน ดุจมฤคราชร้อง ดุจจระเข้ร้องดุจจระเข้ดุจมฤคราชร้องดุจจระเข้จักมีผลเป็นอย่างไร เราตอบว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ใดที่เราประกาศณที่ใกล้พระสถูปคือกองทรายบัดนี้ พระสัมพุทธเจ้า พระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้มีโชคเป็นศาสดาพระองค์นั้นเสด็จลงสู่พระครรภ์พระมารดาแล้ว โอ้ ดาบสนี่รู้ลึกซึ้งนะ สามารถรู้ได้ว่าแผ่นดินไหวนี่เกิดจากอะไร เราแสดงธรรมกถาแก่ศิษย์เหล่านั้นแล้ว กล่าวสดุดีพระมหามุนีส่งศิษย์ของตนไปแล้วนั่งขัดสมาธิ ก็เราเป็นผู้สิ้นกำลังหนอเจ็บหนัก ป่วยหนักระลึกถึงคุณพระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐสุด ก็เป็นคนฉลาดไม่ให้เจ็บแต่ ร่างกาย ร่างกายรักษาไม่ได้อยู่แล้วแต่ใจไม่ให้เจ็บด้วยก็ระลึกถึงคุณพระพุทธเจ้าที่ตัวเองศึกษามานั่นแหละแม้เราทั้งหลายก็ควรทำอย่างนั้น เจ็บหนักยังไม่ตายหรือจะใกล้ตายหรืออะไรก็แล้วแต่กลัวภัยอะไรขึ้นมาก็ให้ระลึกถึงคุณพระพุทธเจ้า เก้าประการมีอิติปิโสภควารังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุคโตโลกวิทูเป็นต้นนะระลึกแล้วรู้ไปในเนื้อความทำความเลื่อมใสว่า นี้เป็นคุณที่เป็น ที่พึ่งของสัตว์โลกได้แท้จริง บุคคลผู้ หมดกิเลสแล้วเท่านั้นแหละ จึงจะสามารถทำให้เราหมดกิเลสตามไปได้แต่ต้องเป็น ผู้หมดกิเลส ที่เรียกว่าพระสัพพัญญูพุทธเจ้าด้วย ได้ทำการกิริยาคือตายลงณที่นั้นเองตายพร้อมกับพุทธานุสติ ด้วยศรัทธาครั้งนั้นศิษย์ทุกคนพร้อมกันทำเชิงตะกอน ยกซากศพของเราขึ้นเชิงตะกอน พวกเขาล้อมเชิงตะกอนประนมอัญชลีเหนือเศียร อันลูกศรคือความโศกครอบงำชวนกันมาคร่ำครวญ เมื่อศิษย์เหล่านั้นพิไรลำพันอยู่เราได้ไปใกล้เชิงตะกอนก็กลับมาใหม่ตายแล้ว ก็ไปเกิด เป็นเทวดากลับมาหาลูกศิษย์อีก สั่งสอนพวกเขาว่าเราคืออาจารย์ของท่านแน่ท่าน ผู้มีปัญญาดีทั้งหลายท่านทั้งหลายอย่าได้เศร้าโศกไปเลย ท่านทั้งหลายควรเป็นผู้ไม่เกียจคร้านพยายามในประโยชน์ของตน ทั้งกลางคืนและกลางวันท่านทั้งหลายอย่าได้ประมาทควรทำขณะ เวลาให้ถึงเฉพาะขณะแห่งการปฏิบัติธรรมไม่ประมาทนั่นแหละ เราพร่ำสอนศิษย์ของตนแล้วกลับไปยังเทวโลกเราได้อยู่ในเทวโลกถึงสิบแปดกัป ได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิห้าร้อยครั้งและได้เสวยราชสมบัติในเทวโลกเกินร้อยครั้ง ในกัปที่เหลือเราได้ท่องเที่ยวไปอย่างสับสนแต่ก็ไม่รู้จักทุกขติเลย นี้เป็นผลแห่งการก่อเจดีย์ทราย เพราะนั้นก็เลยมีประเพณีก่อพระเจดีย์ ในงานสงกรานต์ ซึ่งก็ บางทีก็ก่อกันไปโดยไม่รู้สาเหตุนะ ก่อไปสนุกสนานประกวดประขันอะไรกันไปจริงๆเนี่ยเราควรก่อแบบนี้นะ ก่อเพราะระลึกถึงพระคุณพระพุทธเจ้า ผู้เป็น ที่พึ่งของเราและสรรพสัตว์แล้วก็จะได้บูชา ในเดือนที่ดอกโกมุตบานต้นไม้อันเป็น ต้นไม้เป็นอันมากต่างก็ออกดอกบานฉันใดเราก็เป็นผู้อันพระศาสดาผู้แสวงหาคุณ ผู้แสวงหาคุณอันยิ่งใหญ่ให้บานแล้วในสมัยฉันนั้นเหมือนกัน บานในที่นี้ก็คือว่าได้มรรคผลนั่นเอง ความเพียรของเรานำธุระน้อยใหญ่ไปนำเอาธรรมที่เป็นแดนเกษมจากโยคะมา เราตัดกิเลสเครื่องผูกดั่งช้างตัดเชือกแล้ว ฉะนั้นเป็นผู้ไม่มีอาสวะอยู่ ในกัปที่แสนแต่กัปนี้เราได้สรรเสริญพระพุทธเจ้า ใดด้วยการสรรเสริญนั้นเราไม่รู้จักทุกขติเลยนี่เป็นผลแห่งการสรรเสริญ เราจะสรรเสริญใครก็ตาม ใน โลกนี้นะ ว่าดีอย่างนั้นยิ่งใหญ่อย่างนี้ สักร้อยปีหรือ ล้านปีก็ได้ไม่เท่าสรรเสริญพระพุทธเจ้า เพียงแค่สักครั้งเดียวหรอก เพราะว่าบุคคลที่ควรสรรเสริญที่จะยิ่งไปกว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่มีนะ ส่วนมากเราสรรเสริญกันก็เพราะโลภะ เราชอบใจนู่นนี่นั่นแล้วก็ สรรเสริญเขา ไม่ได้มีคุณอย่างที่เราสรรเสริญจริงก็ได้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราควรทำก็คือการก่อพระเจดีย์แล้วก็สรรเสริญคุณ เราเผากิเลสทั้งหลายแล้วอันนี้เป็นคำสรุปนะ คำสอนของพระพุทธเจ้าเราได้ทำเสร็จแล้วดังนี้ทราบว่า ท่านพระปุรินุปปาทกะเถระได้ภาสิทธิคาถาเหล่านี้ด้วยประการฉะนี้แล จบเถระประธานเรื่องนี้ มีคำอธิบายเล็กน้อยว่า จัตตาลีสะทิชาปิจะได้แก่ชื่อว่าทิชาเพราะเกิดสองครั้งอธิบายว่า ชื่อว่าทิชาเพราะฟันที่งอกขึ้นเป็นวัย ในวัยเป็นเด็กหักไปแล้ว งอกขึ้นอีกและฟันเหล่านี้จึงเรียกว่า ทิชา ก็การพยากรณ์ชี้ขาดในนิทานคาถาข้าพเจ้าได้กล่าวไว้แล้ว ในหนหลังแล้วทีเดียว อันนี้ก็คือพระทนพระพุทธเจ้ามีสี่สิบซี่ อันนี้เป็นคำอธิบาย นี่เป็นสิ่งที่เราควรกระทำตามนะ ทรายก็มีอยู่ทั่วๆไปหาได้ง่ายในโลกในโลกนี้ทรายมากที่สุด เราก็ก่อพระเจดีย์ทราย ขึ้นมา ด้วยความ ระลึกถึงคุณของพระผู้มีพระภาคเจ้าว่ามีพระคุณมากกว่าเม็ดทราย ทั่วอนันตจักรวาลนี้อีกนะแล้วก็ สรรเสริญคุณบูชาคุณอธิษฐานให้เป็นเหตุปัจจัย แห่งการที่จะได้ตรัสรู้อริยสัจสี่ ต่อไปเป็นสกิงสัมมัชชกะเถระปาทาน ว่าด้วยผลแห่งการกวาดลานพระศรีมหาโพธิ์ต้นโพธิ์ที่ตรัสรู้ มีคำละเอียดว่าเราได้เห็นแคฝอยซึ่งเป็นไม้โพธิ์ ต้นแคฝอย อันอุดมก็คือสูงสุดของพระผู้มีพระภาคเจ้าพระนามว่าวิปัสสี แล้วยังใจให้เลื่อมใสในไม้โพนั้นเห็นต้นโพที่ใดนะที่เป็นต้นโพมาจากต้นตรัสรู้ให้ทำจิตเลื่อมใสไว้ว่า พระผู้มีพระภาคเจ้าได้อาศัยไม้โพนี้ตรัสรู้โพธิก็คือความตรัสรู้นั่นแหละ ความตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า ดีแล้วหนอ เป็นที่พึ่งของสัตว์โลกได้หนอเป็นของยากหนอ เราหยิบเอาไม้กวาดมากวาดลานโพธิพฤกษ์ อันเป็นที่ตั้งแห่งไม้โพในการนั้น ครั้นแล้ว ได้ไหว้ไม้แคฝอยซึ่งเป็นไม้โพธินั้น เรายังจิตให้เลื่อมใสในไม้โพนั้น ประนมกรอัญชลีเหนือเศียรเกล้านมัสการไม้โพนั้นแล้วกลับไปยังกระท่อม เราเดินนึกถึงไม้โพอันอุดมคืออันสูงสุดไปตามหนทางสัญจร เราลึกถึงคุณพระพุทธเจ้าไปเรื่อยๆงูเหลือมซึ่งมีรูปร่างน่ากลัวมีกำลังมากลัดเรางู มันก็หาอาหารของมันนะนะ คนก็เป็นอาหารของ งูเหลือม กรรมที่เราทำในเวลาใกล้จะตาย ได้ทำให้เรายินดี ด้วยผลกรรมนั้นแหละ คือพุทธคุณเจริญพุทธคุณ อิติปิโสภควารังสัมมาสัมพุทโธ แม้เหตุอย่างนี้อย่างนี้พระผู้มีพระภาคเจ้านั้นเป็นพระอรหันต์เป็นต้น งูเหลือมกลืนกินร่างของเรา ในขณะที่ท่าน ก็ระลึกถึงพระคุณพระพุทธเจ้าอยู่นั่นแหละ เรา ตายอยู่ในปากงูเหลือมแต่ว่าไปเกิด ในเทวโลกเราลื่นรื่นรมอยู่ในเทวโลก จิตของเราไม่ขุ่นมัว ตายด้วยจิตผ่องใส ด้วยศรัทธาในพุทธานุสติ บริสุทธิ์ขาวสะอาดในการทุกเมื่อลูกศรคือความโศกที่เป็นเหตุทำจิตของเราให้เร่าร้อน เราไม่รู้จักมันเลย อันนี้เป็นเรื่องมหัศจรรย์ ปกติคนเราก็ต้องร้องไห้ เศร้าโศกเสียใจเมื่อพลัดพรากจากทรัพย์จากญาติ จากสิ่งต่างๆซึ่งเราไม่ต้องการ หรือต้องการแล้วมันพลัดพรากไปนั่นแหละแต่ว่า ด้วยอานุภาพแห่งการ กวาดลานไม้โพทำลานโพให้สะอาด จิตของเราเนี่ยที่จะเล่าร้อนเราไม่รู้จักมันเลย เราไม่มีโรคเรื้อน ฝีโรคกลากลมบ้าหมูคุดทราชหิดเปื่อยและหิดด้านนี้เป็นผลแห่งการกวาด ความโศกความเร่าร้อนไม่มีในหทัยของเราจิตของเราตรง ไม่วอกแวกนี่เป็นผลแห่งการกวาด ตรงในพุทธคุณนะ เราถึงสมาธิอีกใจของเราเป็นธรรมชาติบริสุทธิ์ สมาธิที่เราปรารถนาย่อมสำเร็จแก่เรา เราไม่กำหนัดในอารมณ์เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัด ก็คือรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะที่น่าใคร่น่าพอใจ ไม่ขัดเคืองในอารมณ์เป็นที่ตั้งแห่งความขัดเคืองก็คือโทสะ ในรูปที่ไม่ดีเป็นต้นไม่มี และไม่หลงในอารมณ์ก็คือ สามารถมีสติมีปัญญากำหนดรู้อารมณ์ที่เข้ามาทางตาหูจมูกลิ้นกายใจได้เรียกว่าไม่มีโมหะ และไม่หลงในอารมณ์เป็นที่ตั้งแห่งความหลงนี้ก็เป็นผลแห่งการกวาด อันนี้ก็คงเป็นพระอรหันต์แล้วนะ ในกลับที่เก้าสิบเอ็ดแต่กลับนี้เราได้ทำกรรมใดในการนั้นด้วยกรรมนั้นเราไม่รู้จักทุกขติเลย อันนี้เป็นผลเบื้องต้นนะแต่ผลสุดท้าย คือเผากิเลสนี้เป็นผลแห่งการกวาดเราเผากิเลสทั้งหลายแล้วข้อความละคำสอนของพระพุทธเจ้าเราได้ทำสำเร็จแล้วดังนี้ทราบว่าท่านพระสกิงสมัชกะเถระ ได้ภาสิทธิคาถาเหล่านี้ด้วยประการฉะนี้แล จบสกิงสมัชกะเถราปทานอันเป็น บูรพกรรมกรรมเบื้องต้นที่ท่านได้ทำไว้ ใน อดีตกาล เพราะนั้นเรา เมื่อได้พบ พระรัตนตรัยพบคุณพระพุทธเจ้าแล้วก็พึงกระทำ สิ่งที่ท่านผู้เป็นบัณฑิตได้กระทำไว้แล้ว ก็จะเป็นผลให้เราเกิดศรัทธา เกิดศีล เกิดปัญญา อันจะเป็นที่พึ่งให้เราไปถึงพระนิพพานได้ เพราะฉะนั้นการบูชาเนี่ยมีอานิสงส์มากเป็นอุดมมงคล ซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าก็ได้ตรัสไว้ในมงคลสูตร ว่า อาเสวนาจะพาลานังปันดิตานันจะเสวนา ปูชาจะปูชนียานัง เอตัมมังคลมุตตมัง แปลว่าการไม่คบคนพาลทั้งหลายหนึ่ง การคบบัณฑิตทั้งหลายหนึ่ง การบูชาบุคคลควรบูชาทั้งหลายหนึ่ง ข้อเหล่านี้เป็นอุดมมงคลคือเป็นเหตุแห่งการเจริญประโยชน์ของชีวิตอันสูงสุด ในคัมภีร์มังคลัตถทีปนี มีคาถาว่าด้วยการบูชา ดังต่อไปนี้ เราก็คงอยากจะได้ มงคลนะสิ่งที่มันเจริญประโยชน์ให้แก่ชีวิต มีประโยชน์สามอย่างก็ประโยชน์ชาตินี้ ประโยชน์ในชาติต่อๆไปในชาติหน้า และประโยชน์สูงสุดก็คือมรรคผลนิพพานเราอยากได้เนี่ย ก็ต้องประพฤติ มงคลสูตรนี่แหละ การบูชานั้นมีอยู่สองอย่าง ด้วยสามารถอามิสบูชาหนึ่งข้อที่หนึ่งก็บูชาด้วย อามิส ก็มีปัจจัยสี่เป็นต้นนะข้าวน้ำผ้ายานในอย่างนี้ และปฏิบัติบูชาอันนี้ก็ไม่ต้องอาศัย วัตถุ สิบอย่างมีข้าวน้ำผ้ายานนั่นแหละอาศัยการปฏิบัติ ทางกายวาจาใจตาม คำสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้าเพื่อบรรลุมรรคผลนิพพานอันนี้เป็นปฏิบัติบูชาอย่างที่สอง บรรดาบูชาสองอย่างนั้นการบูชาด้วยสักการะมีดอกไม้เป็นต้น เป็นต้นก็ต้องมีอีกเยอะนะ มีดอกไม้มีแสงสว่างมีผ้า ยานพาหนะอะไรต่างๆเนี่ย และด้วยปัจจัยสี่ปัจจัยสี่ก็มี อาหาร เสื้อผ้าผ้าห่ม ที่อยู่อาศัยยารักษาโรคเนี่ยสงเคราะห์เป็นปัจจัยสี่ทั้งหมดชื่อว่าอามิสบูชา การบูชาด้วยปฏิบัติชื่อว่าปฏิบัติบูชา ในอรรถกถานะ ขุททกนิกายขุททกปาฐะท่านกล่าวว่าการทำสักการะ เคารพนบนอบและไหว้ชื่อว่าบูชา ต้องมีใจ มีกายเป็นหลักเนี่ย ทำสักการะเคารพ นบนอบไหว้อย่างนี้เรียกว่าบูชา โดยกำหนดบุคคลอย่างสูงสุด คือพระผู้มีพระภาคเจ้า รองลงมาก็คือพระปัจเจกพุทธเจ้าและพระอริยสาวก เรียกชื่อว่าปูชนียบุคคล บุคคลที่ควรบูชานะ จริงอยู่ท่านเหล่านั้นชื่อว่าปูชนียบุคคล เพราะทำภาวะแห่งการบูชาที่บุคคลทำในตนแม้เล็กน้อยนิดเดียวเท่านั้น สัก หนึ่งนาทีเนี่ยนำประโยชน์สุขมาให้ตลอดกาลนาน ด้วยเหตุที่ว่าท่านเป็น ทักษิณายบุคคลบุคคลที่สามารถ ทำของที่เขามาบูชาหรือกรรมที่เขามาบูชาให้มีผลได้สูงสุด พระพุทธเจ้าเป็นทักขิไณยบุคคลอันเยี่ยมยอดนะ ไม่มีผู้ใดเสมอเหมือนเลยที่จะสามารถ ทำให้บุคคล มาบูชาพระองค์ด้วยวัตถุเล็กน้อยก็จะมีผลมากที่สุด คำว่าปูชนียานั้นก็มีบทวิเคราะห์ ว่าอันเขาย่อมบูชานะหรือเรียกว่า ความบูชา ชนเหล่าใดย่อมควรซึ่งการบูชา คือเป็นผู้เหมาะแก่การบูชาเหตุนั้นชนเหล่านั้นจึงชื่อว่าปูชนียะ อธิบายว่าเป็นผู้สมควรซึ่งการบูชาคือเหมาะแก่การบูชาคือบูชาแล้วมีผลมากที่สุดคนที่ไม่เหมาะแก่การบูชาก็คือไปบูชาเท่าไหร่มากมายเท่าไหร่ ก็ไม่มีผลหรือมีผลน้อยเหลือเกิน เพราะฉะนั้น การบูชาก็ต้องเลือกหลายอย่างเหมือนกันเลือกบุคคลซะก่อน แล้วก็เลือกวัตถุสิ่งของแล้วก็ทำใจให้ระลึกไปในคุณที่ท่านอุปการะแก่เรา การบูชานี่ตัวหลักๆก็จะต้องเป็นตัว กตัญญู รู้คุณที่ท่านอุปการะแก่เราก่อน แล้วจักตอบแทนนะ กตัญญูก็ต้องมีปัญญานั่นแหละเข้าไป สอดส่องเห็นคุณของท่านว่าพระพุทธเจ้ามีคุณ ช่วยเหลืออุปการะแก่เราอย่างไร แล้วจะ ควรที่จะตอบแทนอย่างไร กตเวทีนั่นแหละ เป็นการไปบูชาด้วยปฏิบัติหรืออามิตร เพราะฉะนั้น <coughs> การบูชาเกิดได้ด้วยมีการอุปการะ ก่อน จากบุคคลอื่นเช่นพระพุทธเจ้าอุปการะ แก่เราก่อนแก่สาวกก่อน พ่อแม่ อุปการะแก่เราก่อนเราก็ ระลึกหรือจดจำคุณได้ถ้าระลึกไม่ได้มันก็ไม่เกิดกตัญญูไม่เกิดการบูชาต้องระลึกได้จำได้ตามความเป็นจริง ว่าเขาทำสิ่งนี้สิ่งนี้ให้เรา เช่นพ่อแม่ก็ให้เราเกิดมีชีวิตขึ้นมามีตาหูจมูกลิ้นกายใจ แล้วก็เลี้ยงให้เราเติบโตมาจนถึงบัดนี้เลือดเนื้อก็เป็นของท่านระลึกได้อย่างนี้ ก็เอาชีวิตของเราเนี่ยนะตอบแทนท่านมีการกราบไหว้เลี้ยงดู ตามที่พระพุทธเจ้าบอกเป็นต้น หรือแม้พระผู้มีพระภาคเจ้า ก็อุปการะเราให้เรามีที่พึ่งปกติเราเนี่ยอยู่อย่างมีกิเลสโลภโกรธหลงริษยาตนีเห็นผิดมันพึ่งไม่ได้ แต่พอมารู้คุณพระพุทธเจ้าเนี่ยว่าพระพุทธเจ้ามีการบำเพ็ญบารมีมาเท่านี้ <coughs> มีคุณเก้าประการอย่างนี้ เห็นคุณพระองค์ว่าพระองค์ทำทุกอย่างเพื่อช่วยเราให้พ้นทุกข์ก็กตเวที เกิดกตัญญูแล้วก็กตเวทีสามารถนำไปบูชาได้ นำสิ่งของที่เรามีอยู่หรือแม้แต่ชีวิตของเราก็เอาไป ทำกรรมบูชาได้